มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะชอบ
ท่านผู้ชมครับเด็กคนนี้ดังเหลือเกินน้องเพียวสุมาพร มาเมื่อชีวิตมันแน่นอกท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะวันนั้นเราตื่นเต้นกับยอดอินสตาแกรมของเจมส์จิเนี่ยที่ขึ้นทีละเป็นหลักแสน
อืม ครับ
ประมาณที่วันละแสนสองแสนเนี่ย
อ่า
แต่ผู้หญิงคนนี้ครับไม่กี่วันยอดวิวของเขา7 ล้านวิว
โอ้โห
มีคนมาตามผู้หญิงคนที่7 ล้านวิวไม่รู้พ่อนางโชว์ร่องนมหรืออะไรหรือเปล่าขอต้อนรับน้องเพียวสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับเพียวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีโอ้โหตอนนี้กลายเป็นคนดังไปมาก
ไม่ค่อยดังนะ
ๆไม่ค่อยดัง
นะฮะ
ที่น้องเพียวเป็น
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นพิธีกรค่ะพิธีกรที่แกรมมี่ค่ะ
อยู่ที่ แกรมมี่
อ่า
ใช่ค่ะ
ช่อง
ช่อง GMM Sport ค่ะ
ที่จะออก
เจมส์สปอร์ต
อ๋อ
ทำไมถึงไปทำ GM
ก็พอดีมันจะเป็นแบบว่าเป็นพิธีกรร่วมกับพี่เชาเชาพี่โป้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะเป็น
โอ้พวกบ้ากามอย่างโดย
อ๋อ
ใช่
ตรงเลย
มันจะมีช่วงนึงที่แบบว่าต้องมีผู้หญิงเป็นแม่หมอว่ามาทาย
อ๋อ
CMC ต้องเดินเซ็กซี่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ
ครับคือเอาจริงๆจากกระแสแน่นอกเนี่ย
ค่ะ
อยู่ดีๆยอดวิว
ครับ
ขอบอกว่าไม่ถึงอาทิตย์เนี่ย2 ล้านทะลุออกไป
ใช่
กี่วันนะ2 ล้านแรก
ประมาณล้านกว่า2 ล้านค่ะใช่ภายในไม่กี่วัน
ทำไม่กี่วันช็อก
ใช่
จริงๆแล้ว
มาก
มันมีแฟนคลับอยู่แล้วหรือยังไงทำไมคนมันถึงเข้ามาเร็วมากเลยอะ
คือ มีอยู่แล้วค่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าเพิ่งมาดังเพราะคลิปนี้เพราะว่าเราทำหนู
อืม
อืม
ทำงานเป็นพิธีกรช่อง Maxi TV แล้วก็ทำงานแกรมมี่ด้วยแล้วก็เป็นเหมือนเน็ตไอดอลถ่ายแบบอยู่แล้วด้วย
เออ ครับ ครับ
อ๋
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ
ใช่
เขาบอกว่าจริงๆแล้ว จุดเด่นของคืออกใหญ่เหรอ
ไม่ค่ะตอนไม่มีหน้าอกเลย
อืม
ใช่ค่ะ
ก็พี่โก้ก็ไม่ค่อยมีหน้าอก แล้วทำไมถึงแบบว่ายังไง
<laughs> ก็หนูก็ไปทำมาใช่
เออ
เอาไปทำให้มันใหญ่
ใช่ค่ะ
เออ
นี่ทำแล้วเหรอคะ
ว้ายมันก็ไม่เห็นเนี่ยหนูใส่แบบมิดชิด
อ๋อ
อ๋อแต่ตอนแรกนี่คือเฉยๆแล้วก็ไปอัพ
ตอนแรกนี่คือ
ไม่มี
มา
ตอนแรกนี่คือบอกว่าเหมือนมีลูกเกดแปะอยู่บนหน้าอกสองข้าง
อ๋อ ตะปูตอกบนฝาแล้วไม่สนิทว่างั้น
ให้เขาพูดไม่ต้องพูด
เอาเหรอ
ให้เขาพูดเอง
โอ้โหผมก็อยากร่วมด้วย
ประมาณนั้น
มึงไปทะเลาะกันนอกสักที ได้สัมภาษณ์นะ
เห็นไหมเห็นไหม
กูยิ่งเหลือน้อยๆอยู่
เห็นไหมคุณเห็นไหม
เออ ไปทำมาไปทำมาไปทำมา
เราอยู่เฉย
อืม
ถามจริงๆมีแฟนยัง
ครับ
อย่าแอบอย่าแอบอย่าแอบหัวเราะค่ะเวลาถามมีแฟนเขาก็ตอบค่ะหนู
อ๋อ เอามีคุยค่ะมี
มี
ๆมีคุยมีคุย
คุยใช่
คุยอยู่แล้ว
มีคุยแสดงว่ามีแล้ว
ใช่มีคุย
มีแล้วมีแล้ว
ไอ้ก็ยังไม่เชิงว่าพี่
อายุเท่าไหร่ลูกอายุเท่าไหร่
มีแล้วมีแล้ว
22ค่ะ
เรียนอยู่ธุรกิจบัณฑิตคณะ
22
ใช่ค่ะ
บริหารธุรกิจเอกธุรกิจระหว่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาจริงๆก็คือมี BB Gen Idol พิธีกรแม็กซี่ทีวีเกิร์ลกรุ๊ปวง
ค่ะ ครับ
BB Gen ถูกต้องไหมจี
ครับผม
อืม
พรีเซนเตอร์หลายต่อหลายอย่างเหมือนกันนะนางแบบนิตยสารมาถามจริงๆว่า
ค่ะ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผู้ชายตามเยอะมาก
ค่ะก็ถือว่าเยอะ
เออ
ๆเคยเจอโรคจิตไหมคะ
อุ้ยเจออยู่แล้วพี่ต้องเจออยู่แล้ว
เจอโรคจิตไหมซื้อซาซื้อซาอย่างนี้มีไหมลูก
มี
นี่พี่รู้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไงเจอยังไงโรคจิตเจอยังไง
ก็เหมือนประมาณว่าแบบ อาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่ได้เบอร์เราออกจากการแบบถ่ายแบบหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
อาจจะเป็นพวกบางทีทีมงานเองหรือเปล่าแต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครโทรมาแบบถ้าชอบทำเสียงกระเสาแล้วแบบว่า
เออ เออ กระเสา
ยังไงยังไงกันสอง
กระเสาด้วย
ไม่เอาหนูทำแล้วมันจะเหมือน AV หรือเปล่า
ลองดู
น้องเพียวครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วแบบว่าคือแบบพี่ชอบเรามากเลยอะค่ะพี่แบบว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรมันต้องซื้อ
มีซื้อด้วยเหรอ
ไม่ซื้อด้วยเจ็บแน่ๆ
ด้วยอ่ะหนู ทำไมต้องซื้ออ่ะอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ประมาณเนี้ยเราหนูถามว่าพี่เอาเบอร์มาจากไหนพอดีวันนี้น้องเพียวมามีกองถ่าย
เออ
MV แต่ว่าพอดีว่าพี่มีเบอร์เพราะว่าพี่ไปขอมาบอกว่าจะติดต่องานแต่พี่ไม่ได้ติดต่องานอะไรเงี้ย
อืม
เออเออ
ก็ประมาณหนูก็เลยแบบโกรธมาก
เออ
อืม
เพราะว่างานทุกอย่างเนี่ยคือเบอร์หนูส่วนตัวมากๆถ้าเกิดจะ
เออ
contact กับหนูเรื่องงานขอให้ไปแบบงานจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
ตัวหนูเองเนี่ยหนูคิดว่าชีวิตเนี่ย
ค่ะ
สักวันหนึ่งจะต้องดังให้ได้
อืมใช่แล้ว
หนูคิดอยากดังตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่เพราะว่าหนูเป็นคนชอบทำกิจกรรมชอบถ่ายรูปชอบเต้นชอบร้องเพลงชอบอะไรเงี้ย
การเสริมหน้าอกการเสริมหน้าอกหน้าอกเนี่ย
แล้ว ค่ะ
มันไปทำสิ่งหนึ่งไปที่มันจะเสริมบุคลิกหนูหนูคิดว่ามันจะต้องเป็นจุดเด่น
มากเพราะว่าตัวหนูเป็นเอาตรงๆถ้าหนูไม่มีหน้าอกรับรองว่าไม่มีใครสนใจหนูว่ามันก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารักทั่วไปไม่มีอะไรเด่นแต่ด้วยความที่หนูเป็นคนที่เซ็กซี่ด้วย
อืม อืม
อ่า
อืม
ชอบเซ็กซี่ไม่เซ็กซี่ก็จะพยายามให้เซ็กซี่อยู่นั่นอ่ะก็เลยแบบไม่มีอะไรเซ็กซี่อ่ะไป
อ่า
เออ
ทำหน้าอกเถอะแล้วก็แบบ
เออ
ลองประกวดนู่นนี่นั่นไหมถ่ายแบบให้คนรู้จักมากขึ้นไหมอะไร
แม็กซี่ทีวีนี่ต้องโป๊ะโป๊ะเปื่อยเหมือนชีเปลือยอย่างนี้แล้วป่ะครับ
no
อ๋อ no นะคะ
ค่ะไม
no นะคะ
่
no no
อ่า
เฮ้ยหนูไม่เป็นพิธีกรนี่คือแบบว่ามันก็แค่แบบเซ็กซี่อะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบไปขนาดนั้น
เหรอคะ อ๋อ หนูขายตัวไหมลูก
อ่า
อ้าวไม่ no
หนูคิดทำไมคะคิดทำไมคะ
ไม่
อ๋อ
บ้า
หนูขายตัวให้เสียหรือแบบ
เท้าน้องก็เหรอ
ไม
ว่า
่
ไม่หรอคะ
ใช
พี่ก็ต้องถามเวลาเขาถามกันเขาเด่นเขาถามกันอย่างนั้น
่
อืม
ไม่ไม่ไม่
เคยมีคนมาจะซื้อหนูไหม
ก็มีอยู่แล้วค่ะมีแต่หนู
เสนอราคาเลยปะ
ไม่ต้องหนูก็ไม่คุยเลยแล้วก็บล็อกแล้วก็คือทุกอย่างต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีคน
ไม่ชอบ
มันมีคนมาเหมือนกัน
มีอะไรเงี้ยก็แบบว่าถ้าเกิดแบบเป็นแฟนไม่ได้พี่ขอแบบเลี้ยงได้ไหมอะไรเงี้ยอยาก
อ่า
อ๋อ
ได้อะไรพี่ซื้อให้อะไรเงี้ย
โอ้ตรงเลย
ใช่
มีแบบเสนอ option มาไหมว่าจะมีให้อะไรให้มาบ้างอะไร
แพ็กเกจ
ก็ม
เงี้ยไหม
ผัวแถมีพ่อมีไหมคะลูก
เอ้ย
มีไหมคะหนู
มีแพ็กเกจอะไรไหมมีไหมมีบอกไหม
ก็มีประมาณว่าแบบถ้าอยากได้ชาแนลได้พาได้อยากได้อะไรพี่ให้ได้หมดเลย
อ๋อเอากระเป๋ามาล่อ
แล้วก็แบบถ้าอยากได้รถอยากได้รถได้อะไรบอกพี่ขอแบบว่าแบบขอแค่แบบได้คุยได้เจอ
อ๋อ
เขาแล้วเขาจะมีแม่เล้าติดต่อมามีในหน้า
ได้อะไรอย่างนี้ no ไม่แบบว่าคือเขารู้แบบเหมือนเขามี Facebook จริงๆของหนูก็เลยแบบเขาก็แบบพยายามแบบอะไรพวกอะไร
โนทำไมคะลูกโนทำไมคะ อ๋ อบางทีมันติดต่อทางไลน์ทางเลยอะไรอย่างนี้
เออ
อ่า
ได้
ไลน์ไม่ได้คือเบอร์หนูไม่ได้เลยไลน์เบอร์ถ้ามีแสดงว่าคุณ
เออ
special พิเศษมาก
เออ
ใช่ก็เป็นคนที่แบบว่ารู้จักเราหรือว่าเราอยากรู้จักจริงๆแต่พวกนี้คือมาทาง
อ่า
Facebook บ้างมาทางอะไรอย่างงี้บ้าง
เออ
อ๋อ
เราซึ่งเราก็ไม่รู้ตัวตนเขา
ใช
เอ่อ
อ๋อแต่
ค่ะ
ถ้ามีจริงๆที่เป็นเศรษฐีมาขอเลี้ยงเหรอ
ก็มาขอเลี้ยงนะ
โอ๊ยไม่เอาค่ะหนูเป็นคนที่แบบไม่ชอบแบมือขอใครอยู่แล้วถึง
อ๋อ
ขนาดเธอขนาดมีคนที่จีบว่าแฟนรวย
ไม่อยากรวยเหรอ
เออ
อยากรวยแต่ทำไมเราต้องไปอย่างนั้น
ไม่อยากเป็นคุณนายนั่งนับเงินเหรอแม่
เออ
เอ อมันก็อยากพี่แต่ มันจะได้นานสักแค่ไหนล่ะถ้าคุณอย่างนั้นอะ
เออ
ถ้าเรารวยด้วยตัวเองมันจะดีกว่าหรือเปล่า
เออ เออ
ใช่
เขาบอกว่าชีวิตวัยเด็กคุณไม่ค่อยมีความสุขเลย
ไม่ค่อย
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังกันต่อ
อืม
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ